เมนูอร่อยๆที่เป็นได้ทั้งกับแกล้มและกับข้าวเลยครับ ผัดวุ้นเส้นกุ้งชะอมไข่ครับ มาเริ่มกันเลยตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันตอกไข่ลงไปก่อนเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้น เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ เราก็จะผัดให้ไข่ไก่เนี่ยเซ็ตตัวให้หมดเลยครับ
ตั้งแต่ต้มยำ
ไข่ไก่เซ็ตตัวดีแล้วครับ เชฟก็จะตักพักไว้ก่อนเลยครับ
ข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย
ตักไข่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ใส่พริกแห้งแล้วก็กระเทียมลงไปนะครับ ที่โขลกเรียบร้อยนะครับ ผัดเข้าให้กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับ กระทะเดิมนี่แหละครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ
เขียวหวานผัดไทย เชฟจอมหอมครัว
ผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ และคราวนี้เชฟก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปครับ
ไม่ปรุงไทยทรงนั้นด้วยใจใส่ ความรักในอาหารคือ
ผัดให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดลงไปครับ
เชฟจอมหอมครัว
ผัดให้กุ้งทั้งหมดนี้สุกให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันเลยครับ
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
เริ่มด้วยซอสหอยนางรมครับ
สอนทำอาหาร
แล้วก็ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาวครับ
ไม่ต้องพึ่ง
ซอสปรุงรสครับ แล้วก็ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายเลยครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
ผัดให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยครับ น้ำต้องคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็ใส่วุ้นเส้นถั่วเขียวแท้ลงไปเลยนะครับ ตอนซื้อก็เลือกอ่านที่สลากดูนะครับ เขาจะเขียนว่าวุ้นเส้นถั่วเขียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า พอใส่วุ้นเส้นลงไปเนี่ย เขาก็จะดูด รสชาติของน้ำเข้าไปหมดเลยเห็นไหมล่ะครับ น้ำก็จะเริ่มแห้งขึ้นละ ความชุ่มฉ่ำทั้งหมดก็เข้าไปที่วุ้นเส้นแล้วครับ คราวนี้เชฟจะเติมด้วยชะอมครับ โอ้โห เด็ดขาดจริงๆเลยครับ แล้วก็ผัดชะอมให้โดนความร้อนให้หมดเลยครับ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ กลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยครับ
มาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก
ตามด้วยไข่ไก่ ตอนแรกเลยนะครับ ลงไปแล้วก็ยีๆให้เข้ากันให้ทั่วให้หมดเลยครับ
เชฟจอมหอม
เป็นเมนูที่เข้ากันได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ ทั้งกุ้งทั้งชะอมเลยนะครับ เมนูนี้เป็นได้ทั้งกับแกล้มและกับข้าวเลยครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ ลองทำตามกันดูครับ